วันนี้ใครหากระบะยกสูง โดยเฉพาะโตโยต้าเกียร์ออโต้ใช้ในเมืองคันนี้ของแต่งมาเต็มเลยจ้านะของแต่งเยอะจริงนะยอดจัดล้นๆเต็มๆนะฟรีดาวน์แน่นอนเครดิตดีเข้ามารีบจองเลยนะครับ สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับวันนี้ นี่รถใหม่เลยสภาพกริบมากนะวันนี้ใครหากระบะยกสูงโดยเฉพาะโตโยต้าเกียร์ออโต้ใช้ในเมืองคันนี้โคตรจ๊าบนะบอกได้เลยว่าโคตรจ๊าบมากเลยนะครับเพราะรถคันนี้เนี่ยเรียกว่าสภาพป้ายแดงเลยเหมือนกริบเลยนะ Hilux Revo ปี 2021 นะเป็นตัว Mid นะครับ PRERUNNER ตัว Mid ก็คือตัวกลางที่ขายดีที่สุดนี่แหละ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวหน้าใหม่แล้วสวยนี่เราเห็นเลยหน้าใหม่สวยกริบเลยนะรถคันนี้เจ้าของเดียวแน่นอนนะครับวิ่งน้อยวิ่งอยู่ 30,000 นะ รถปี 2021 วิ่ง 30,000 ปี 10,000 กว่าโลแค่นั้นเองนะเพราะฉะนั้น กริบมากนะครับแล้วรถตัวนี้บอกก่อนเลยนะ ของแต่งมาเต็มเลยจ้านะของแต่งเยอะจริงนะเนี่ยเราเห็นเลยนะแน่ๆนี่กาดข้างเนี่ยรอบคัน เนี่ยมีให้เรียบร้อยนะล้อแม็กเขาสวยอยู่แล้วอันนี้ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะแล้วก็ที่ผมชอบให้ดูเลยคือตัวนี้มาดูก่อนเลยนี่ เนี่ยมันมี นี่ตัวช่วยนะนี่ให้ดูนี่เลย เบาแรงไปเยอะเลยนะฮะตัวนี้ทำให้ฝาท้ายเนี่ยเบามากนี่ลูกค้าเขาไปติดตั้งเพิ่มด้วยแล้วเดี๋ยวด้านหน้ามีอีกนะนี่ไม่ได้แค่ตัวฝาท้ายด้านหลังนะฝาหน้านี่ก็มีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวลงมาดูฝาหน้านี่ โช้คให้เรียบร้อยเลยจ้ะเป็นโช้ค2ตัวเลยนะ ไอตัวค้ำฝาโปร่งยังมีอยู่แต่ว่าไม่ต้องใช้แล้วล่ะตอนนี้ นี่ใช้โช้คแก๊สเลยดูดีมากเลยนะเหมือนรถหรูเลยสบายอันเนี้ย เจ๋งเลยนะครับแล้วเรามาดูนะรถคันนี้สวยไหมสวยผมก็บอกก่อนเลยว่าสวยมากเฮ้ยเมื่อกี้ถ้าเราสวยเราควรจะดูข้างหน้าก่อนเลยป่ะเดี๋ยวเขามาดูท้ายทีนึงว่า
ผมว่าดูข้างหน้าก่อนได้
<laughs> โทษทีวะ
โอเคครับ
แล้วถามว่ารถคันนี้สวยไหมบอกก่อนเลยว่าสวยมากนะสวยจริงนะเนี่ยผมบอกให้เลยนะนี่เราให้ดูตัวนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนน็อตมาเพราะว่าเขาต้องทำเป็นตัวเนี้ยตัวโช้คเนี่ยเลยทำเป็นโช้คเลยเปลี่ยนใหม่แต่ว่ารถแต่เดิมจริงนะนี่ sealer เดิมหมดเลย รถสวยนะโครงสร้างสวย รถกริบเลยเนี่ยดู คานเดิมนะครับ ผนังข้างเดิมรถสวยเลยนะ เนี่ยรถผลิตปี 2021 เดือนเมษาจะครบ2ปีเต็มแล้วจะบอกเลยนะว่ารถคันนี้เนี่ยปีละ 15,000 วิ่งปีละ 15,000 เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันด้านหลังเมื่อกี้ให้ดูแล้วนะว่าเป็นโช้คนะแล้วมาดูด้านในด้านในสวยไหมมาดูด้านในสวย นี่ฝาเดิมแน่นอนการันตีนะครับไอ้ตรงนี้มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะตามสไตล์นะแต่ liner เนี่ย L Class ใหม่กริบเลยเนี่ยไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยรถสวย โครงสร้างสวยไหมดูข้างล่างรถกระบะต้องดูข้างล่างข้างล่างสวยนะนี่ล้อยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นนะครับสภาพสวยนะช่วงล่าง กริปอย่างกับรถใหม่เลยเอาเงี้ยนะ อันนี้ถือว่า รถสวยจริงนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในด้วยด้านในนี่เขาหุ้มหนังมาเรียบร้อยเหมือนกันนะอันเนี้ยเดิมเขาเป็นผ้านะอันนี้เป็นหนัง ตัวมิดได้จอตัวนี้มีจอกล้องมองหลังมาเรียบร้อยเพราะฉะนั้นตัวนี้ เนี่ย ข้างหน้าฟองน้ำ firm ๆเลยเนี่ยสภาพเบาะสวยกริบพวงมาลัยหุ้มหนังสวยกริบดูเบาะหลังนี่เบาะหลังก็แน่นปึ๊บเลยอันนี้เขาหุ้มมาใหม่อ่ะเพราะนั้นก็ดูสภาพดีมากนะ ต้องบอกเลยเนี่ยหุ้มมาหมดเลยนะฮะตัวเท้าแขนก็หุ้มมาหมด รถสวย อันนี้ต้องบอกเลยสวยมากใครได้ไปโชคดีจริงเดี๋ยวเรามาดูประวัติรถนิดหน่อย ร้อนที่ <laughs> นี่ให้ดูประวัติรถนะนี่ผมให้ดู รถปี 2021 เมื่อกี้ให้ดูนะเพจเดือนเมษานะ นี่นะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องรหัส 2GD นะนี่ตัวเลขตัวรถอยู่นะชัสซีเลขเครื่องยนต์ครบนะ รถมือเดียวนะครับตัวนี้สภาพสวยมือเดียวนะตัวนี้มือเดียวจริงอันนี้ดูได้ แล้วเดี๋ยวผมให้ดู ตัวราคาด้วยราคาน่าสนใจราคาคันนี้คุ้มแน่นอนครับเดี๋ยวมาดูราคากัน รถคันนี้ออกห้างนะ 922,000 บาทวันนี้ผ่านไป2ปีราคาเหลือเท่านี้ครับ 779,000 บาทนะโอ้โหคุ้มมากหายไปแล้ว150,000เอาเงี้ยการันตีเลยแล้วก็สำคัญนะยอดจัดล้นๆเต็มๆนะฟรีดาวน์แน่นอนเครดิตดีเข้ามารีบจองเลยนะครับผ่อนเดือนละ10,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าเนี่ยกำลังมองหารถใหม่ป้ายแดงที่ motor show ไม่ต้องรอรถนะมาเอาคันนี้ก่อน ตัดสินใจได้เลยนะเพราะหาย save ไปแล้ว150,000เลยนะครับคุ้มมากรถสวยๆยังมีให้เลือกอีกเยอะนะครับที่ Exclusive Motor ของเราฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามนะครับช่วยกดกระดิ่งนะครับติดตามให้ผมด้วยนะมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการติดต่อฝ่ายขายมีเบอร์ติดต่อด้านล่างพร้อม QR code ให้เรียบร้อยนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ